Hello. Today we have a guest. วันนี้นะคะเรากำลังจะไป pick up เบียร์กันนะคะ เขาบอกว่าเป็นเบียร์ที่
G.
ติดอันดับเบียร์ที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ อยู่ที่เบลเยียมนะคะ ไม่ใช่Hoegaarden แล้วก็ไม่ใช่ Stella นะคะ เป็นเบียร์ที่original ดั้งเดิมนะคะ ก็คือถูกผลิตด้วย abbey นะคะ ก็คือเหมือนเป็นเหมือนกับ เออเขาเรียกว่าอะไรอะโบสถ์หรือเขาเรียกว่าอะไรอะแบบที่พักอาศัยของนักบวชนะคะ ก็คือ abbey นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจากเมืองที่ตั้งอยู่นะคะ เมืองเลอเฟนนะคะ ถึงที่เมืองที่เราจะไปนะคะ ชื่อว่าเมืองอะไรนะ What the the name of the city?
Westvleteren.
West Festival.
Flatter.
Festival.
Flat.
Fle โอเคเจอกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวแป้งจะมาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับการสั่งซื้อเบียร์นะคะ โดยที่นี่นะคะจะสามารถสั่งซื้อได้แค่ทางออนไลน์นะคะ เขาจะมีปฏิทินบอกนะคะว่าช่วงเวลาไหนนะคะที่เราสั่งซื้อได้ และช่วงเวลาไหนที่เราจะขับรถไปรับตัวเบียร์ได้นะคะ โดยเราจะสามารถเช็คได้ทางเว็บไซต์นะคะ เดี๋ยวแป้งจะใส่เว็บไซต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ พอเราเข้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เบียร์สามประเภทนะคะ โดยก็ตามดีกรีของเบียร์เลยนะคะ โดย หนึ่ง คนนะคะสามารถสั่งซื้อได้ทั้งหมด สาม ลังนะคะ แต่ สาม ลังนี้นะคะ เราจะต้องขับรถมารับเองนะคะ เขาจะไม่มีการจัดส่ง ถ้าเราจะให้เขาจัดส่งถึงบ้านนะคะ หนึ่งคนจะสามารถสั่งเบียร์ได้แค่หนึ่งลังนะคะ แล้วก็ไม่สามารถ mix รสกันได้นะคะ ต้องแบบสีฟ้าหนึ่งลังเลย หรือว่าสีทองหนึ่งลังเลย หรือสีเขียวหนึ่งลังเลยแบบนี้นะคะ พอเราเข้าเว็บไซต์นะคะ เราจะต้อง register เป็นเหมือน create new account เลยนะคะ เป็นของเราโดยจะต้องระบุกรอกข้อมูลชื่อวันเกิดวันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็หมายเลขป้ายทะเบียนรถที่เราจะไปซื้อนะคะ เราจะต้องระบุป้ายทะเบียนรถของเราเลยนะคะ ว่าเราจะขับรถคันไหนไปซื้อนะคะ แล้วเขาก็จะส่งอีเมลกลับมายืนยัน เพราะว่าเบียร์เนี้ยเขาผลิต ด้วย Abbey นะคะ หรือว่าทางโบสถ์นะคะทำให้เขาอะสามารถผลิตได้อย่างจำนวนจำกัด บางคนเนี่ยก็จะซื้อเบียร์ไปเพื่อเอาไปขายต่อแล้วก็เก็งกำไรนะคะ เขาก็เลยค่อนข้างที่จะจำกัดจำนวนการซื้อแล้วก็เช็คประวัตินะคะว่าไม่ใช่คนเดิมมาซื้อ แล้วก็ไม่ใช่ชื่อเดิม ไม่ใช่รถคันเดิมที่มาซื้อนะคะ หลังจากที่เราลงทะเบียนจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะมีใบเสร็จนะคะ ส่งอีเมลกลับมาให้เรา เราก็แค่รอวันแล้วก็มารับตามที่เราลงทะเบียนไว้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ขับมาถึงที่ Abbey แล้วนะคะ บรรยากาศก็จะเหมือน drive thru เวลาเราไปซื้อเอ่อ แมคโดนัลล์นะคะ เราก็จะขับรถเข้าเรียงแถวเข้ามานะคะ เบื้องต้นเราก็จะเตรียมเอกสารก็คือใบ invoice ที่เราสั่งซื้อนะคะ พอถึงคิวเรานะคะ เราก็แค่ยื่น invoice ที่เราจ่ายเงินอะไรเรียบร้อยนะคะ ให้กับเขา เขาก็จะส่งเบียร์พร้อมลังมาให้เรานะคะ โดยลังนะคะก็จะมีค่ามัดจำสิบยูโรนะคะ ครั้งหน้ามาเราซื้อนะคะ เราก็แค่เอาลังกลับไปให้เขา เราก็ไม่ต้องเสียเงินค่าลังแล้วนะคะ นี่ก็คือตัว Abbey นะคะ ก็คือพอมาถึงนะคะ ก็ต้องดับเครื่องรถนะคะ แล้วก็ลงไปเช็คตัวสลิปที่เราจองคิวเอาไว้นะคะ แล้วเขาก็จะให้เบียร์เรามานะคะ ซึ่งไอตัวถังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โอเค และนี่ก็คือหน้าตาเบียร์ของเรานะคะ นี่ ก็เป็นชื่อ Abbey นะคะตรงนี้ ก็ขวดประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินไอติมเบียร์กัน We gonna eat ice cream. ตรึงค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีคาเฟ่เล็กๆนะคะ เขาก็จะมีเมนูแบบว่าสปาเกตตี้ สเต็ก แล้วก็ของว่างกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีไอศครีมเบียร์นะคะ เป็นไอศครีมที่ผลิตจากเบียร์ที่เราไปซื้อมานะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าอร่อยมากนะคะ แป้ง recommend ค่ะ ใครที่ไม่อยากซื้อเบียร์เป็นลังนะคะ อยากแค่ลองมาชิมนะคะ ก็สามารถมานั่งที่คาเฟ่แล้วก็สั่งเบียร์ได้เลยนะคะ ขวดสองขวดก็ลองชิมกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องซื้อเป็นลังก็ได้ค่ะค่ะ แป้งลืมอธิบายเรื่องราคานะคะ ราคาจะขึ้นอยู่กับชนิดของเบียร์นะคะ โดยเฉลี่ยนะคะก็จะอยู่ที่ขวดละประมาณ หนึ่งจุดสาม ยูโรถึงประมาณ สอง ยูโรนะคะ ถ้าไปเจอตามร้านอาหารในเบลเยียมนะคะ ที่เขาแอบขายกันนะคะ ก็จะอยู่ที่ขวดละประมาณ ห้าถึงสิบ ยูโรนะคะ แล้วแต่ร้านเลย แต่ถ้าเกิดที่เมืองไทยหรือว่าที่ไต้หวันนะคะ เขาจะเอามาขายกันประมาณขวดละประมาณพันหนึ่ง พันสองอะไรประมาณนี้เลยนะคะ คือเขาจะชาร์จราคาสูงมากนะคะ เพราะว่าเป็นเบียร์หายากนะคะ ค่ะเดี๋ยวขอตัวไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาไอศครีมของเราจะเป็นแบบไหนนะคะ ที่แป้ง recommend นัก recommend หนา จะหน้าตาดีเหมือนที่แป้ง recommend หรือเปล่านะคะ
Is the beer ice cream.
ไอศครีมมาแล้วค่ะ ส่วนตัวคือแป้งชอบมากนะคะ มากแบบกอไก่ล้านตัว ใครที่มานะคะ ต้องกินให้ได้นะคะ อร่อยมากๆ ตอนนี้นั่งตัดคลิปไปก็ยังอยากจะขับรถไปซื้อมากินเลยนะคะ
Delicious. It's not the taste was I expect. It's more delicious.
Mm-hmm.
It's like they put with the milk. At first, I think it's gonna be like sherbet, like only beer. อันนี้เป็นไอติมนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นเหมือนกับวิปครีมนะคะ มันจะหวานหวานเป็นเหมือนไอศครีมนมอ่ะ อืม อืม The white one is a meringue. อืม
Mm.
ตัวสีขาวตรงนี้เป็นเมอแรงนะคะ ก็มีวิปครีม นี่
ค่ะแก้วที่เห็นนะคะ มันเป็นแก้วของเบียร์ที่แอบบี้นี้เลยนะคะ ใครจะซื้อนะคะ ก็สามารถซื้อได้นะคะ อยู่ในช็อปหน้าคาเฟ่นะคะ
Interesting.
Delicious. Eat with the cone, it will be more delicious. But basically, they don't sell only the ice cream back home, right?
At that time they say maybe now they want to earn.
ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะถูกใจคอเบียร์นะคะ ใครที่อยากลองเบียร์นะคะ ที่หายากก็สามารถทำตามคำแนะนำแป้งได้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
We be.